สวัสดีค่ะ ก็มาเจอกับพี่ปอที่ปอเช่ไลฟ์ที่นี่และช่อง YouTube ปอเช่ Channel กันอีกแล้วนะคะ ถ้าวันนี้คุณอยากขายสินค้าดี อยากขายดีขายดังขายปังปุริเย่กันไปเลยนะคะ สิ่งหนึ่งที่คุณควรจะต้องมีคือการสร้างคุณค่า ให้กับโลกใบนี้ค่ะ สินค้าทุกชิ้นทุกแบรนด์ไม่ได้มีเราคนเดียวที่ขายสินค้า แบรนด์นี้ ยังมีอีกผู้คนมากมายนะคะโอ้บางแบรนด์นี่เป็นหมื่นๆคนนะคะ บางแบรนด์เป็นพันคนร้อยคนหลายร้อยคนนะคะ ที่ขายสินค้า เหมือนที่เราขาย ลูกค้าที่ซื้อสินค้าเขาไม่ได้ซื้อที่สินค้านะจ๊ะ เขาไม่ได้ซื้อสินค้าที่สินค้านะจ๊ะเอ้ยมันพูดยังไงวะไม่ได้ซื้อสินค้าที่สินค้า จริงค่ะ ไม่ได้ซื้อสินค้าที่สินค้าค่ะ เขาซื้อสินค้าที่คนขายค่ะ เขาซื้อสินค้าที่คนขายค่ะ ถ้าวันนี้คุณเป็นแม่ค้าออนไลน์ เป็นนักธุรกิจบนโลกออนไลน์ และธุรกิจที่คุณทำอยู่มันไม่ใช่เพียงแค่คุณคนเดียวที่ทำธุรกิจนี้ คุณจะต้อง สร้างตัวตน คุณจะต้องสร้าง branding ค่ะ สร้าง branding ให้กับตัวเองที่เขาพูดกันเยอะๆว่า personal branding สร้าง branding ให้กับตัวเองค่ะ แล้ววันนี้คุณจะต้องสร้าง branding ให้กับตัวเองอย่างไร คุณจะต้องสร้างตัวเองให้แตกต่างกับ คนอื่นทั่วไป ให้แตกต่างกับคนที่เขาทำธุรกิจเดียวกับคุณ แตกต่างอย่างไร เอาที่คุณถนัดค่ะ เอาที่แม่ถนัดเลยจ้า แม่ถนัดแบบไหน แม่อยากบ้าบอ แม่อยากเต้นตึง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 อยากบ้าบ้าบอบอแต่งหน้าแบบว่าโอ้โหแบบ แต่งหน้าแบบให้มันเป็นตลกโปกฮา หรือจะเป็นเหมือนพิมรี่พายด่าไปอีดอก นะ ซึ่งคุณจะต้องนะคะสร้างแบรนด์ของคุณ ให้ทุกคนเห็นและจดจำคุณให้ได้ และสร้างคุณค่าให้กับโลกใบนี้ค่ะ คุณถนัดแบบไหนให้ทำสิ่งนั้นค่ะ พี่มิปอนะคะ ถนัดในเรื่องของการให้ค่ะ ในเรื่องของการที่แบบ ชอบที่แบบรู้อะไรมาแล้วก็ส่งต่อ เรื่องดีๆ เรื่องไหนที่เราไปรู้มาเราเอามาส่งต่อ ในตอนที่พี่ปอนะคะเป็นแม่ทีมนะคะอ๋อตอนแรกนะคะ ยังไม่ได้เป็นแม่ทีมนะคะยังไม่ได้เป็นแม่ทีม แต่เมื่อเรานะคะได้ความรู้มาจากแม่ทีมนะคะ พี่ปอส่งต่อทันทีจ้า เคยได้ยินไหมคะว่าเมื่อไหร่ที่เราไปเรียนรู้อะไรมา สิ่งหนึ่งที่จะทำให้เราจดจำได้ดีก็คือเราได้นำสิ่งนั้นไปส่งต่อหรือไปสอนต่อนะคะ คนที่เก่งนะคะ นักเรียนหรือนักศึกษาหลายๆคนนะคะ จริงๆแล้วบางคนนะไม่ได้เก่งแต่ที่เขาเก่งหรือเขาประสบความสำเร็จคือการที่เขาได้ทำการส่งต่อหรือการแบบสอนเพื่อนต่ออีกทีนึงมันทำให้เขาเนี่ยเก่งในเรื่องนั้นๆถนัดในเรื่องนั้นๆไปเลยฉะนั้นเนี่ยนะคะในตอนที่พี่ปอนะคะไปได้ความรู้จากแม่ทีมหรือว่าไปศึกษาหาความรู้มาเมื่อมันเป็นสิ่งดีๆสำหรับตัวเราแล้วเราคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคนอื่นด้วยเช่นเดียวกันพี่ปอนะคะก็ออกมานะคะทำคลิปวิดีโอนะคะแล้วก็ไลฟ์สดนะคะสอนว่าเอ้ยอ่ะวันนี้หัวข้อนี้นะคะอ่ะใครสนใจนะคะก็เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันของคุณเอาไปใช้กับหน้าที่การงานของคุณได้เลยมาเลยทำให้นะคะ พี่มิปอนะคะมีตัวแทนแล้วก็มีลูกค้าเยอะแยะมากมายนะคะเพราะเขาชอบในสิ่งที่เราได้ให้เขาออกไปนะคะได้ส่งต่อได้บอกเรื่องราวดีๆต่อเขานะคะ ทุกอย่างนะคะมันเป็นสิ่งที่ดีทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็น ถ้าใครนะคะไม่ได้ถนัดในการที่จะส่งต่อในการที่จะสอนต่ออะไรแบบนี้นะคะหรือจะเป็นการถนัดที่จะทำให้ผู้คนเนี่ยได้มีความสุขพี่ปอบอกเลยว่าสิ่งหนึ่งที่จะทำให้ผู้คนติดและมีความสุขก็คือให้ความบันเทิง เพราะโลกใบนี้นะคะคือเพราะคนส่วนใหญ่เครียดกันเยอะมากนะคะบอกเลยว่าถ้าคุณเป็นคนที่ตลกถ้าเป็นคุณที่แบบตลกโปกฮามีไอเดียพูดนู่นนี่เนี่ยวิธีการพูดของคุณทำให้ผู้คนได้มีความสุขฟังคุณแล้วมีความสุขเพลิดเพลินนี่คือสิ่งที่จะทำให้เขาผ่อนคลายในชีวิตเพราะว่าคนส่วนใหญ่อะเขาแบบเครียดกันเยอะใช่ไหมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเมื่อเขาได้มาเจอคุณเขาได้มาเห็นคุณเขาก็จะมีความสุขแล้วก็มีความสนุกทำให้เขาผ่อนคลายในชีวิตประจำวันมันเป็นหนึ่งสิ่งที่ทำให้คุณเนี่ยได้สร้างบุญสร้างกุศลทำให้ผู้คนได้มีความสุขสนุกไปกับเราด้วยเช่นเดียวกันนะคะวันนี้ดูว่า character ของคุณเป็นอย่างไรหรือแม้แต่กระทั่งคุณไม่รู้เลยว่า character ของคุณคืออะไรคือลองทำไปก่อนเห็นใครทำแล้วทำได้ดีก็โอเคลองทำไปก่อนถ้าวันนี้คุณไม่มีโค้ชชีวิตนะคะหรือใครที่พอที่จะแบบเอ้ยหาโค้ชชีวิตได้ไปปรึกษาโค้ชว่า ตัวตนที่แท้จริงของคุณคืออะไรนะตอนนี้นะคะ life coach เยอะแยะมากมายเลยนะคะก็เข้าไปเรียนรู้เข้าไปศึกษาดูนะคะแต่ถ้าเกิดว่าไม่รู้จักอะไรยังไงเลยลองลงมือทำก่อนนะคะลองลงมือทำก่อนเห็นคนนี้เฮ้ยคนนี้แบบว่ามาเปิดเพลงเต้น เอาบ้างเมื่อก่อนนะคะพี่ปอจริงๆแล้วพี่ปอเป็นคนชอบเต้นนะคะเป็นคนชอบ dance มากโหสมัยวัยรุ่นนะคะแบบว่า อย่าให้กูได้ลุกขึ้นยืนอะไรแบบนี้เมื่อไหร่ที่กูลุกขึ้นยืนแล้วกูจะไม่นั่งเลยอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งนะก็มันก็มีเยอะหลายวิธีนะคะที่จะทำให้คนเรามีความสนุกแล้วก็มีความสุขเมื่อเจอเรานะคะก็ลองไปหาเทคนิคแล้วก็เคล็ดลับไปหาตัวตนที่แท้จริงของคุณและคุณก็นำเสนอนะคะตัวตนของคุณว่าเป็นอย่างไรนะทำให้ผู้คน คือ นำเสนอในแบบฉบับของคุณนะคะนี่ก็คือการสร้างคุณค่าให้กับโลกใบนี้ค่ะ วันนี้นะคะคลิปนี้นะคะเป็นประโยชน์ต่อผู้คนมากมายนะคะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ที่ช่อง YouTube นะกดกระดิ่งทั้งหมดนะคะเพื่อไม่ให้พลาดคลิปถัดๆไปจ้าวันนี้ไปแล้วค่ะ